ผู้บ่าวคนแรกแรกอกหักอย่าเฮ็ดกันคักโพดอ้ายก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน ครับผม คลิปนี้เนาะครับ ผมกะสิมาเว้าถึง FC ท่านหนึ่งเนาะครับ ก็ได้โยนเงินใส่หน้าน้องเนาะครับ ผมกะได้เข้าไปเบิ่งคลิปของน้องแอดลำเพลินเนาะครับ คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปเนาะครับ เพื่อที่สินำข่าวสารมาแจ้งให้ FC ได้รู้กันเนาะครับ ซึ่งคลิปนี้เนาะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้ ไม่น่ารักเลยครับ ตั้งแต่ติดตามน้องมา น้องบ่แม่นคนหยิ่งนะครับ น้องเป็นศิลปินที่เอาใจ FC แฟนคลับอย่างมาก ซึ่งผู้ชายคนนี้มาโยนเงินใส่หน้าศิลปินแบบนี้ มันบ่งบอกถึงนิสัยของตัวเอง ว่าคุณมีนิสัยแบบไหน อยากฝากไปถึงท่านนะครับ น้องรู้จักจังหวะของตัวเองอยู่ครับ ว่าจะเดินลงไปรับทิป ทักทาย FC ในช่วงจังหวะใดเนาะครับ เชื่อว่า FC ก็อยากให้ศิลปิน เฮาก็ศิลปินก็อยากรับ แต่คุณทำตัวเหมาะบ่ที่สิให้น้องไปรับทิปเนาะครับ อย่าหาทำนิสัยแบบนี้เลยครับ เงินเป็นของสูงที่พวกเรามีอยู่มีกินก็เพราะเงินเนาะครับ เงินก็เป็นตัวขับเคลื่อนดำรงชีวิตของเราเนาะครับ อย่าไปเฮ็ดแบบนี้เถาะครับ มันบ่ดีบ่งามเลยครับ ผมก็เคยเอาไปให้น้องหน้าเวทีเหมือนกัน นานมากกว่าน้องที่จะมารับทิปเนาะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นบ่แม่นว่ามีแต่เราผู้เดียวเนาะครับ ที่สิให้ทิปน้องเนาะครับ ซึ่งน้องก็สิมีจังหวะของน้องอยู่ครับ ครับผม คลิปนี้ผมก็อยากฝากเนาะครับ ว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้กับศิลปินเลยครับ มันบ่งบอกถึงนิสัยของท่านเนาะครับ ว่าท่านเป็นคนแบบไหนเนาะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ